สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคน ก็สวัสดีตอนเย็นๆ กำลังมืดนะครับพี่น้องจ๋า วันนี้จะมารีวิวบ้านกลางคืนสำหรับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จแล้วละ เหลือแต่ประตู เพราะว่าสั่งประตูมาใส่มื้อเดียวก็แล้วแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> งบหมดแล้วค่ะ รองบนิดนึงจ้ะพี่น้องค่ะ ประตูก็หลักหมื่นอัพพอแล้วครับ อันนี้คือบ้านที่เสร็จเรียบร้อย ติดกระจกเรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็เป็นผ้าม่านเนาะ แต่ว่าหน้าบ้านนะยังสิได้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าปีนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดดอก ปีหน้าพอแหละ เพราะเบิดงบแล้ว งบประมาณแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วเด้อพี่น้อง รอแต่ประตูเท่านั้น มาดูว่ากลางคืนมันจะเป็นยังไง ไฟจะสดใสยังไง เราติดไฟประมาณเนี้ย ติดไฟรอบบ้านพี่น้อง พี่น้องบางคนก็ถามว่าสิเทกันเปื้อนบ่พอลล่า มันก็ต้องได้เทแล้วก็สิได้ก่อออกไปเด้ แต่ว่างบประมาณมันบานปลายพี่น้อง เห็นว่าหลังน้อยๆ นี่ก็เบิดบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง หลายแสน บางคนก็ โอ้ย เหล็กนิดเดียวเองหมดไปเยอะหรอก เยอะ เฉพาะปูนนี่พอลล่าไล่ให้เด้อ เฮือนหลังนี้นี่ปูนนี่เบิดประมาณ 100 กว่ากระสอบพุ้นพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแน่นหนาเนาะ แล้วก็ตกแต่งหลายอย่าง เบิด แต่คันถ้าเฉลี่ยจริงก็เบิดหลาย เบิดหลาย หลายแสนพี่น้อง บ่รวมกับถมดอกถมดิน เฉพาะถมดินก็เบิด 60,000 ค่าไฟอีก เพราะพวกถมดินค่าไฟก็เบิดแสนแล้ว แต่ว่าเฉพาะตัวเฮือนนี่แสนนะพี่น้องเด้อ 4-5 แสน ผมเป็นถืกๆ เลยว่าหลังน้อยๆ นี่ แท็งก์น้ำก็กำลังเอาขึ้นแล้วจ้ะ เอาขึ้นเรียบร้อยแท็งก์น้ำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันพี่น้อง สิพามารีวิวเบิ่งตอนกลางคืนว่า สีข้างในมันจะสดใสไหม แต่ก็บ่ทันได้ทำความสะอาดดอก เฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็สิเอาน้ำมาล้างทำความสะอาด บ่ว่าสิเป็นขอบหน้าต่างเป็นหยัง ข้างล่างก็สิตีเป็นบัวจั่งซี้เนาะ ก็จะสิทำความสะอาด แล้วก็อันนี้หน้าต่างก็สิใส่ม่าน เข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาเนาะ โซฟานี่สั่งแล้วเรียบร้อย ส่งอาจจะประมาณ 10 กว่ามื้อแหละได้ เพราะว่าได้สั่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นโซฟาสีน้ำเงินเข้มสวย อันนี้คือเหล็กดัด สวยบ่พี่น้อง ทรงเหล็กดัด ใส่กระจกแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ผ้าม่าน ผ้าม่านอาจจะชะลอก่อนเนาะ งบประมาณมันเยอะแล้ว สีนี่สิกะสีเป็นสีขาวออกควันบุหรี่ แล้วเปิดไฟมากะสิขึ้น ขึ้นอีหลีนี่ บัวก็จะเป็นขอบทองนิดนึงเนาะ แต่นางก็ยังสิตกแต่งเพิ่มนิดนึง เพราะนางมักความสวยงามเนาะ อันนี้ก็คือฝาเพดาน เข้ามาก็สิประมาณนี้แหละ เพราะบ้านมันบ่ได้หลังใหญ่พี่น้อง แต่เรื่องเบิดนี่ก็เบิดหลาย เบิดหลายพอสมควร แต่เราดูตอนล้างเสร็จมันสิเป็นจั่งใด กระจกก็ติดแล้วเรียบร้อย นี่เป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับ นางก็สิใส่ไอ้เตาแม่ไฟฟ้า เตาหยังว่าเฮ็ดกินกลางคืน เพราะว่าล้างถ้วยล้างจาน เพราะว่าเวลาเฮาเข้ามาบ้านกลางคืน เฮาก็บ่อยากให้ออกข้างนอก เพราะมันอันตรายเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สีก็ขึ้นได้ดอก เป็นสีไอ้ควันบุหรี่ออกขาวๆนะ แล้วเปิดไฟมาก็ขึ้น ส่วนไฟก็สิปิดได้หลายสเต็ป เพราะว่าเนี่ยเพิ่นปิดไว้ เวลาเฮานอนก็เพราะว่าพอลาคนนอนเปิดไฟ ย้านก็สิเปิดไฟสองหลอด แต่เวลามันเป็นผู้ก็เปิด ก็เพราะความสว่างก็เปิดจังซี่เนาะ อันนี้ก็ความสวยงามของสีบ้านก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็โอเค เข้ามาก็เป็นบ้านเล็กๆ แต่ก็ไม่ถือว่าเล็ก ก็บ่ใหญ่ ไม่ใหญ่เด้อละบิ ถ้าเบิ่งตอนใส่ประตูพุ่นล่ะค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นห้องแต่งโต เพิ่นก็สิยังบ่ได้แล้วคักเนาะ เนี่ยเพิ่นตีขอบฝ้าแล้ว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ให้เพิ่นแก้ให้ ยังบ่ได้แก้ห้องน้ำ แต่เพิ่นติดผิดเนาะ แต่ว่าห้องน้ำก็หรูหราอยู่ เนี่ย ข้างบนก็ทาสีแล้วเสร็จเรียบร้อยห้องน้ำ แล้วก็จะเป็นชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่อาบน้ำ เดี๋ยวก็เฮ็ดแล้วก็จะได้พากันล้างทำความสะอาด อันนี้เป็นบ่อนเข้าไปอาบน้ำนะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระจกออกใสๆมืดๆนิดนึง เข้าไปอาบน้ำแล้วก็ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิด นี่ เหมือนกับห้องน้ำคอนโดมิเนียม คอนเซ็ปต์ของนางเนาะ อันนี้ก็เป็นชักโครก เป็นอ่าง มารีวิวดูกลางคืนแล้วมันจะสดใสขนาดไหน นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่น เป็นห้องแต่งตัว ภายภาคหน้าปีหน้านะเสร็จตู้บิวอินเนาะ แต่ปีนี้มันเฮ็ดดอกมันสิเบิดงบประมาณแล้ว อันนี้เป็นห้องนอนหลักของนางนะคะ ก็แล้วเรียบร้อย ติด นี่ทาสี เพิ่นทาสีขอบ เก็บขอบแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นกระจก แล้วก็เป็นกันขโมย เสร็จอย่างเป็นทางการ ห้องนี้ถือว่าเสร็จแล้ว มื้ออื่นก็เริ่มทำความสะอาดได้แล้ว อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เข้าเนาะ สีงามบ่พี่น้อง มันบ่แม่นขาวเด้ มันเป็นสีควันบุหรี่ ออกแบบขาวๆ ควันบุหรี่เทาๆ สวย นี่จ้ะ แล้วเปิดไฟมาแล้วก็คือ ห้องนี้ก็กว้างก็ 3 คูณ 4 เมตร ความสวยงาม บัวตีบัวเป็นขอบสีทองนิดนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่ง สวิตช์ไฟก็สิใส่มีอยู่ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าที่เป็นหัวเตียงนอน แล้วนอนพอได้เสียบชาร์จบงชาร์จแบตเล่นอะไรเงี้ย ก็มีทุกซอกทุกมุมแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ความสวยงาม หรูหราหมาเห่า อันนี้ก็สิกวาดทำความสะอาด แล้วก็สิได้เอาน้ำมาล้างทำความสะอาดเนาะ ก็ไปซื้อตัวดูดอากาศ ซื้อประตู ประตูทั้งหมดก็มีสี่ประตูกะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าประตูกะ อาจจะเบิดหมื่น หมื่นอัพอยู่ ว่าประตูใหญ่อาจจะแพงพอสมควรเนาะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ พี่น้องนี่ สำหรับล้างถ้วยล้างจาน เอาเตาแม่เหล็กมาจ้ะ ว้า พี่น้อง สวยบ่จ้ะ กลางคืนมาเปิดไฟมาสวย แต่ต้องรอดูตอนใส่โซฟาเนาะ อาจจะเป็นโซฟาอยู่มุมทางเข้า อาจจะเป็นโซฟา แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าว เพราะว่านางบ่มักบ้านที่โล่ง ส่วนหลายคนลาวมักเฮ็ดบ้านเสร็จโล่งเบิด แต่นางนี่บ่ นางมักสไตล์แบบตกแต่งเหมือนคอนโดอะ เข้ามาแล้วก็แบบว่าสิมีเคาน์เตอร์ มีโต๊ะนั่งกินข้าวน้อยๆ โต๊ะแบบสี่เก้าอี้เนาะ เฮาอยู่ผู้เดียวเนาะ แล้วก็มีโซฟา มีทีวีแขวน อาจจะตกแต่งตรงที่แขวนทีวีด้วยนี่จ้ะ แต่เหล็กดัดสวยดีเนาะพี่น้องนี่ ทาสีแล้วเรียบร้อย มื้ออื่นเราจะมาตกแต่ง เหล็กดัดแล้วเรียบร้อย กระจกก็ติดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้องได้ไปสั่งประตูมา แต่ว่างบประมาณส่ำนี้ถือว่าเบิดหลาย เพราะเฮากั้นห้องเป็นห้องเป็นห้องเป็นสัดส่วนเนาะพี่น้อง ก็เหมือนแขกก็เข้ามาก็โอเค อบอุ่นดีเนาะ เป็นบ้านคนคนเดียวอยู่เนาะ ก็อบอุ่น ก็สวยงามพี่น้อง นี่ ก็จะเปิดไฟไว้แต่ข้างนอก สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ขออนุญาตปิดไฟ เปิดไว้แต่ไฟห้องน้ำ ขออนุญาตปิดไฟนะคะ เปิดไฟดอกด้วย ขอมันเป็น เดี๋ยวไปหาสั่งประตูมาใส่นั่นล่ะค่ะ แต่หน้าบ้านเป็นประตูไม้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพื่อความแข็งแรง นอกบ้านก็สิเป็นสนาม เครื่องปลูกหมากถั่วดอกถั่วดินผู้ขานะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย งัวมากินจักใส่เว้าจั่งใด เจ้าของงัวก็บ่จักดูแล ที่จริงมันสามารถปรับใหม่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าคนเลี้ยงงัวก็ต้องดูแล เมื่อยแต่เว้าแหละ อยากจะไปหาอยู่ คนเฮาปลูกเพื่อสิรดน้ำเพื่อสิได้กิน ตื่นเช้ามา มาแต่ตี 4 ตี 5 งัวก็ได้ปล่อยเองแต่เช้า กระดอกกระเดียบ่เกรงใจคนปลูก ปลูกเพื่อสิใหญ่ เมื่อยนำอุกอั่งเอา โอ้ย จักสิให้ว่าจั่งใดพี่น้อง คนเนาะ มันฮู้อยู่แก่ใจ ขนาดพี่สะใภ้พอลล่านะ เพิ่นเลี้ยงอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เพิ่นเลี้ยงงัวนี่ปล่อยมากินหมูแต่เช้าตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ฮั้วน่ะเฮ็ดดีบ่ได้ก็ได้เฮ็ดนามาแก็บ เฮ็ดฮั้วในความกว้างเป็นเท่าใดเฮกตาร์ เฮาไปสิไปเฮ็ดไว้ให้เป็นฮั้วดีเนาะพี่น้อง กำแพงดี เฮาก็บ่ได้มีคุณทรัพย์ปานนั้น อันนี้เป็นด้านนอกก็สิมีไฟรอบๆ นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็สิติดแบกไลท์อยู่ นี่แหละความสวยงามก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ต้องได้ใส่ผ้าม่านเนาะ ส่วนแท็งน้ำเพิ่นก็กำลังขึ้นแล้ว ขึ้นแท็งน้ำแล้วเรียบร้อย แล้วก็สิได้สั่งประตูมา ประตูก็สิเบิดหลายเติบอยู่พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายคือประตูแหละ สั่งประตูมาแล้วก็คือสิได้อยู่ได้ละ แล้วก็ตัวดูดอากาศนะ ตูบนี่ก็สิได้ย้าย บอกมาแล้วก็เมื่อย เมื่อยนำเครื่องปลูก มาเบิ่งมื้อนี้ว่างัวกินจนระเบิดพี่น้องจ้า แล้วก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มารีวิวบ้านกลางคืนให้เบิ่งว่ามันสวยงามขนาดไหน บ้านหลังจากเสร็จ 90% ก็ส่ำร้อยว่ารอแค่ใส่ประตูซื่อๆ เนาะ ก็เข้าอยู่ได้แล้ว ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเอาไว้ก่อน เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มีเงินเนาะ อาจจะเป็นปีหน้าฟ้าใหม่ ค่อยเป็นค่อยไปแหละคนเฮา ขอแค่เฮามันได้เข้าอยู่ก็ภูมิใจ ส่วนโซฟานี่สั่งไปแล้วเรียบร้อยเนาะ เตียงนอนก็มีแล้ว เหลือแต่ผ้าม่าน พี่น้องจ้า ถ้าใส่ก็สิฝากไว้กับส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้ที่คนเด้อติดตามและให้กำลังใจเนาะ ผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเด้อ